ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 95.5 เมกะเฮิรตซ์จากอาคารที่ทำการหมู่ที่ 6 ถนนคลองขุดนาแคตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการ ข่าวเด่นประเด็น IOC
คุณผู้ฟังคะช่วงแรกของรายการข่าวเด่นประเด็น IOC นะคะมาดูข่าวดีค่ะเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 นะคะมาแล้วตอนนี้พร้อมช่วยลดค่าที่พักนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวกว่า 3,000 บาทต่อสิทธิ์นะคะเริ่มกุมภาพันธ์นี้ค่ะคุณผู้ฟังข่าวดีนี้ทางด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านบอกว่าจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาก็ได้มีการอนุมัติงบประมาณนะคะสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 จำนวน 5.6 แสนสิทธิ์วงเงินนะคะรวมประมาณ 2,016 ล้านบาทค่ะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในไทยโดยจะเริ่มโครงการในเดือนกุมภาพันธ์ถึงกันยายน 2566 นะคะซึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 รอบนี้สนับสนุนค่าที่พัก40% สูงสุด 3,000 บาทต่อสิทธิ์นะคะและก็จำกัดให้สามารถจองได้สูงสุดครั้งละ 5 สิทธิ์เท่านั้นค่ะคุณผู้ฟังและก็เราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 นะคะจะไม่สนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินเหมือนโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 1 ถึงเฟส 4 ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ฟังซึ่งในส่วนนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจในส่วนของผู้เข้าร่วมโครงการนะคะจะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com และก็ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังจองห้องพักล่วงหน้าก่อนเดินทางได้ 7 วันนะคะคุณผู้ฟังสำหรับผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมมาตรการให้ลงทะเบียนและก็ยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์จำนวน 5 สิทธิ์ส่วนใครที่เคยใช้สิทธิ์แล้วก็สามารถกดให้ความยินยอมในระบบได้เลยนะคะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยสำหรับใครที่เตรียมที่จะเดินทางเตรียมที่จะไปท่องเที่ยวนะคะก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 นะคะคุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาของรายการข่าวเด่นประเด็น IOC กับดิฉันอ้อมอมรรัตน์จันทร์พริมทีมงานสวทสตูลเวลาก็หมดลงแล้วนะคะดิฉันขอลาไปก่อนสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังนำมาฝากคุณผู้ฟังกันรอติดตามกันได้ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามประเด็นข่าวตามนโยบายศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ศูนย์ IOC โดยฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลและบริหารประเด็นส่วนปฏิบัติการและบริหารข้อมูลข่าวสารสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ในรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ทางสวทสตูล FM 95.5 MHz แนะนำรายการได้ที่ 074 721 535